Welcome to Star Society.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานกับทอยซิโร่ค่ะ
เฮ้ยขอขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
โทมัส-ก้องนะคะโอเค
อะไรฮะ
ไม่ใช่โทมัสเหรอ
ก็ได้เนอะ <laughs>
ก็ลองดู
อ่ะเป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับทอยซิโร่พาร์ค่ะ
ครับก็ดีใจที่เราได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
คือแบบน้องหมูน่ารักมาก
อืมลูลูเดอะพิกกี้
ใช่
น้องพีพีเดอะมอนเตอร์พีพีเอ็กมอนเตอร์
ใช่ก็คือ
น้องเอสเตอร์บันนี่
เมื่อกี้เราได้ลองเขย่าดูแล้วด้วยตรง พี พี The Mon พี พี เอ็กซ์ Monster
น่ารักหมดเลย
คือคือน้องมีแบบเชียมเรียกว่าอะไรเซียมซีเซียมซี
เออ
ออกมาให้ด้วยว่าแบบ มันมีหลายมันมีหลายอันด้วยนะ
เราได้อะไร
แต่ว่าก็อ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาจีนเดี๋ยวจะไปใช้
อืม ครับ
Google Translate ดู
โอเค
ก็ขอบคุณมาก ๆ ครับที่ชวนพวกเรามาร่วมกิจกรรมสนุกๆวันนี้ด้วยก็คือ น้องๆทุกตัวน่ารักมากเลยสิกล้องเก็บไว้ตรงนี้ด้วย
นี่กล้องจะเก็บกลับบ้านเลยไหม
เก็บบ้างอย่าบอกเขานะ
แล้วโอเคได้ได้
เดี๋ยวเขาจำได้
ได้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 
อันนี้คือใส่มาสีเดียวให้ match กับน้องเหรอคะ
คือน้องเขามีหลายสีครับก็เลยใส่แล้วแบบไปเลือกน้องมาว่าน้องเอาตัวน้องตัวสีนี้ดีกว่าจะได้เลือกเข้ากับเราด้วย
แต่น้องตัวนี้ร้อนมากเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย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  เราต้องอดทน
ไม่ เราต้องอดทนไง โอเค
รู้สิพี่ๆเลยไหม
โอเคโอเคโอเคมา
เราเรามีตัวไหนที่แบบเราเล็งๆไว้อีกบ้างไหมเห็นแบบพูดถึงแต่แบบ พี พี X Monster อะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคตัวนี้โอเค
ตัวนี้ครับ แล้วน้องก้องอะครับเล่นตัวไหนอยู่
อ่ะแล้ว
ตัวโน้น เพราะมันมันมันแก้มเยอะมาก
ตัวไหนนะตัวไหนนะ
ตัวโน้น
เออ
ตัวไหนนะคะ
ตัวโน้น
เออ
ก็ก็คือออกนอกกล้องหมดเลย
ครับคือคือเล่นไปไม่เห็นกล้อง
อ่ะอ่ะให้ฝากหน่อยให้แฟนๆมาช้อปปิ้งกันหน่อยสิของขวัญรับตรุษจีน
ได้
ครับผมก็สำหรับตรุษจีนนี้นะครับ ถ้าแบบใครมีลูกหลานแล้วแบบมีญาติผู้ใหญ่ก็สามารถ ซื้อ
ซื้อ Toy Zero Plus ได้นะครับ เอาไปฝากน้องๆหลานๆ
ใช่ เพราะมันเป็นธีมตรุษจีนสำหรับรอบ้นี้เป็นคอลเลกชันตรุษจีนเลยก็แบบน้องจะแบบมีเซียม
เพราะว่า ใช่แล ว
เซมซี
มันคือเซียมใช่ไหมครับ มีเซียมซีเอาไว้แบบเขย่าน้องเนี้ยจริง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 
อืม
น้องก็จะมีเซียมซีไหลออกมาเลยก็เป็นหนึ่งในไอเดียของขวัญที่น่ารักมากก็สำหรับตรุษจีนนี้ก็ขอแนะนำมาด้วยนะครับ
ครับตุ๊กตา Toy Zero Plus คือบอกตรงๆว่า น่ารักมากๆ นิ่มมากๆเลย อยากเอาไปกอดที่บ้านมาก
จริง
ครับ
ตุ๊กตาเหรอคะ
ตุ๊กตาครับ
อ่า อ่ะเป็นไงเราเอาเราบัตร
โอ้ย สำหรับ อี พี สิบสอง นี้ ก็คือดีใจมากจากที่แบบวันแรก
ใช่ครับ
คือเราสองคนแบบเคยคุยกันว่าแบบเฮ้ยกลัวแบบบัตรจะขายไม่หมดจริงๆตอนแบบวันแรกสุดเลย
อืม ครับ
แต่ว่าแบบเมื่อเช้าก็คือตื่นมาแล้วแบบพบกับว่า
โซเอาแล้ว
บัตรโซเอาแล้ว
ก็อยากจะบอกพี่ๆดีใจแบบดีใจมากๆเลยครับที่แบบพี่ๆคอย
แบบหนึ่งชั่วโมงก็แบบตื่นเต้นดีใจมากอ่ะ
support คอยเอ็นดูพวกเราแล้วก็แบบครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆเลยครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับที่ คอยแบบ support พวกเราอยู่ตลอด
ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ support มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบประกาศ casting
ใช่บวงสรวง
บวงสรว งแล้วจนแบบในคิวต่างๆแล้วก็มาจะถึง
คิวแร ก
Final อี พี ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดเวลาเลยก็ รักทุกคนมากๆนะครับ
ครับรักเหมือนกัน
อ่ะเป็นไงพรุ่งนี้ อี พี สิบเอ็ดมันแบบตัวอย่างมันดูจะขมจังเลย
โอ
คือเขาตัดมาแค่บางช็อตไง
้
อี พี สิบเอ็ดอะ
ใช่ครับ
จริงๆมันอาจจะเป็นแบบพี่ฟ้าฝันหรือเปล่าเหมือนตอนที่ที่รักจินตนาการไปเองว่าแบบครอบครัวพี่หมื่นฟ้าแบบน่ากลัว
ใช่
เออ
หรือที่รักจินตนาการเองว่าแบบพี่หมื่นฟ้าจะทำอะไรกับน้องที่รัก
ฮะ ไม
ที่รักเริ่มก่อน
่โอ้โห
อ๋อ
ครับมันก็อาจจะเป็นจินตนาการของพี่หมื่นฟ้าเฉยๆว่าแบบ อะไรอย่างนี้
ใช่ครับอาจจะเวอร์หน่อย
ใช่อาจจะแบบไม่ใช่ความจริง
อือหือก็ต้องรอติดตามนะครับแต่ว่า
จริงครับ
คือ อี พี สิบเอ็ดจะบอกให้ว่าผมอาจจะเสียน้ำตา
เฮ้ย
หมายถึงตัวผมเองอ่ะแบบคนดู
อ๋อตอนดูใช่ไหมครับ
อ่ะถ้าเสียน้ำตามันก็ต้องขมสิพี่โท
แต่มันแบบมัน มันขมสะใจอ่ะครับ
เฮ้ย
อยากอยากให้พี่ๆดูเพราะว่า อี พี นี้
มันสะใจจริง
อืม จริงสะใจมาก
มัน
แล้ว Final อี พี จะ
ๆวาย
สะใจสุด
อ๋อ มันจะขมมันจะขมระดับไหน
ๆเนี่ย
พรุ่งนี้เหรอครับ
อีพี สิบเอ็ด จะขมประมาณไหน ถ้าให้มะระขมห้าเต็มสิบ
มีอะไรหล่นหรือเปล่าอ๋อ ถ้ามาละห้าเต็มสิบอันนี้น่าจะประมาณ แปด
เต็มสิบ
เต็มเจ็ด
โหขม
ฮะ
อ๋อเล่นเราเล่นแปดเต็มสิบแล้วกัน
มาก แปดเต็มสิบ
อ๋อ
เพราะพี่หมื่นฟ้าแค่จินตนาการเฉยๆมันไม่ใช่ความจริงครับทุกคน
แล้วจินตนาการต้องเตรียมทิชชู่หรือเปล่า
อาจจะต้องเตรียมนิดหน่อย
เตรียมทิชชู่ครับ
เออ
เพราะจินตนาการมันก็แบบ
เตรียม
มันก็จะเห็นเป็นภาพเหมือนกันไงมันก็ทุกคนอาจจะเสียน้ำตาเหมือนกัน
ครับ
แล้วเตรียมทิชชู่ต้องแบบมีทุบใครหรือเปล่าแบบ
ทุบใครเหรอครับ
มีใครจะโดนทุบไหม
น่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า
ไม่มี
มันจะเป็นตัวละครสมมุติ เพราะว่าอยู่ในจินตนาการ มันก็เลยแบบจะแบบเป็นสมมุติทั้งหมดเลย
อืม
อืมอ่ะงั้นฝากแฟนๆหน่อยพรุ่งนี้กับ อี พี สิบเอ็ด
ครับก็ขอฝากกี่หมื่นฟ้า อี พี สิบเอ็ด ด้วยนะครับ on ทุกวันอาทิตย์ ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ตอน สี่ทุ่มสิบห้า และ Uncut Version ที่ iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม ตอน ห้าทุ่มสิบห้า ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากสำหรับ อี พี สิบสองด้วยนะครับใครที่ได้มาเจอพวกเราก็ เราอยากแต่งตีแต่งตัวธีมอะไรดี
อืม ยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอเคถ้ารู้เดี๋ยวเราจะแจ้งมันนะครับก็ สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะก็สามารถดูได้ทางช่องวันแล้วก็ทาง ไอ ชี อี เหมือนเดิมเลยก็เดี๋ยวเรามาเล่นเทรนด์กันสนุกสนุกเหมือนเดิม
ใช่ครับ มาดูมาดูด้วยกัน
แล้วสำหรับใครที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวก้องจะไปอ้อนพี่ออฟให้ขอจัดแฟนมีต นิดนึงแล้วกันนะเผื่อแบบอาจจะแบบ
เอ้ยอันนี้แปลว่า
ได้
เผื่อจะไป
มีโอกาสหรือเปล่า
เอออันนี้อันนี้อ้อนไปหรือยังอ้อนไปหรือยัง
มี มีแบบเย็บเย็บไปแล้วนิดนึงครับ
อ่า
อ๋อยับยับ
เรียกไปว่า
ว่าแบบ พี่ออฟครับอยากแบบขึ้นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงจังเลย
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวบอก อี พี สุดท้ายให้ร้องเลย
ไม่หมายถึงว่าหลังจากจบ อี พี สิบสอง ไป
อ่า
ก็เราก็จะมีเพลงตอนเมื่อวานเพิ่งมีเพลงพี่อูอูปล่อยออกมา
ใช่ครับ ฝากดาว
แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงพี่ป๋อออกมา
ใช่ครับ ใกล้ใจ
แล้วแล้วพวกเราจะมีเพลงหรือเปล่า
บอกเลยได้ใช่ไหม
บอกได้เลยใช่ไหม
อ๋อบอกเลยใช่ไหม
เราเคยบอกไหมนะเฮ้ย
เราเคยบอกใช่
น่าจะเคย
สรุปคือมี
ก็มีแหละทุกคนก็ฝากติดตามเพลงจากโทมัสก้องด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมส่งไฟล์ให้พี่เลยเดี๋ยวจะได้ร้องเป็นนะโอเคไหมเพื่อ
มีครับมี อ๋อโอเค
อ่ะคิดว่าเราลองให้ฟังก่อนเลยแล้วกันเนาะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนดุเดี๋ยวโดนดุ
อุ้ยไม่ได้ยังไม่ได้ มันจะน่ารักเกินไป
อ่าอุ้ยแสดงว่ามีคำว่าน่ารักหรือเปล่า
มั้ง
มีไหม
ไม่
ไม่
ก็ลอง
บอกแล้ว
บอกละ
ลองดูดีมันจะ
กัน
กันครับ
ได้รู้ว่ามีน่ารักหรือเปล่า
แต่เพลงเพลงน่ารักมากบอกไว้ spoil ว่าแบบเพลงน่ารักมาก
ใช่ครับเพลงน่ารักมาก
เพลงกับเราอะไรน่ารักกว่ากัน
อาจจะแบบสูสีกัน
เอา
เป็นเพลงแบบว่าเต้นหรือว่ายังไงคะ
เต้นไหมหรอ
เป็นเพลง upbeat upbeat ครับ
อ่าแสดงว่าต้องมีท่า
น่าจะมีท่าแหละครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
น่าจะมี
อ่าแต่ว่าต้องมีแน่นอน
แต่ว่าต้องมีแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ไหม
แสดงว่าจริงๆแล้วคือทุกอย่างเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคือปูพื้นไปแล้วสำหรับไปแฟนมีต
ใช่แหละ
ใช่ครับอุ๊ย
ฮะใช่อะไร
นั่นไงถึงแล้วพี่โจ
<laughs> พี่โทไม่ใช่ คือ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันละ
คือ
เมื่อกี้โทไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ครับก็เลยแบบ
ใช่ครับ
สับสนนิดนึง
ใช่ ช่วงนี้คือพูดใช่บ่อยๆ
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแต่จริงๆคือเราก็คืออยากมีเนาะ
ก็คืออยากมีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอ้อนพี่ออฟมาให้นะครับสำหรับทุกคนที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเข้ามาเจอกันในแฟนมีตใหม่
อยากมีครับ ครับ
เออค่ะโอเคค่ะ
อ่ะฝากคู่เราแล้วกันค่ะ
ฝาก อ๋อได้ครับ ก็ขอฝากโทมัส-ก้องให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่คอย support คอยมาหาเราคอยมาเล่นเทรนด์แล้วก็คอยมา support พวกเราในทุกๆงานเลยครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่พี่ๆคอยอยู่ข้างๆเรามาตลอดเลย ก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เจอกันบ่อยๆนะครับทุกคน ขอบคุณครับ